ก็วันนี้ก็มาถ่ายคลิปนะคะ ก็คือดีใจมากเลยที่ทุกคนได้ลงยูทูบเบอร์ไปด้วยนะคะ ก็ถือ กับว่าทุกคนก็มาถ่ายคลิปกับพี่นะคะ ก็ถือว่าดีใจไปแล้วด้วยนะคะ ก็พี่เป็นยูทูบเบอร์จริงๆนะคะ ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นยูทูบเบอร์ ก็เป็นยูทูบเบอร์จริงๆนะคะ ก็ น้องๆน่ารักทุกคนที่ อย่าถ้าใครเล่น Roblox แล้ว อย่าลืมไปดูคลิปกันด้วยนะคะ ก็คือพี่ถ่ายคลิปชื่อช่อง OPO นะคะ อะไรเหรอ ไม่ตอบก่อนได้ไหมก็คือเวลาตอบทีไรนะคะ คำถามก็จะหายไปทุกที่ ที่ อันนี้เป็นไรอะมาว่ายน้ำบ้านเราเฉย <laughs> ก็ยินดีกับน้องๆทุกคนเนี่ยนะคะ ที่มาถ่ายคลิปนี้นะคะถ่ายในแท็บเล็ตเลย ก็ถ่ายในแท็บเล็ตทุกวันนี้นะคะ วันนี้ก็ถ่ายหลายคลิปนะคะ ก็ยังหาความลับเหมือนโซเฟียไม่เจอนะ เดี๋ยวมาหาวันพรุ่งนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ยังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็คนนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ย ชอบกินอาหารญี่ปุ่นอู้เป็นเด็กญี่ปุ่นปะเนี่ย ก็เราก็สำหรับพอแค่นี้ ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องๆไปเที่ยวเล่น ไปนู่นไปนี่ไปนั้นก็คือเล่นมันนอนมากๆมากๆๆแต่น้องแมวนี่นะคะ ถามว่าอยู่ดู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 นะ อยู่ก็เอาไปข้าวไปกินเลยไป ให้ทั้งแมวทั้งคนดีไหมเนี่ย เอาทำไมให้ไม่ได้เฉยอะ ทุกคนเดี๋ยวเราลองให้เขาดูนะเขาเดินอะเอาแต่เดินให้แมวไปกัน ให้อีแมว <laughs> ก็สำหรับตัว เอาให้ไม่ได้จริงเนี่ย ชึบ ก็ สำหรับ EP นี้ค่ะ ก็จะบอกใคร <laughs> ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็สนุกจังเลย แต่ละคนดีเต้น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 ไปเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ที่มาถ่ายคลิปวิดีโอร่วมกันนะคะ ก็พี่เป็นยูทูบเบอร์จริงๆนะ อยากลงยูทูบเบอร์ก็สามารถค้นหาพี่ได้ที่นี่นะคะ คือพี่จริงๆนะคะน้องๆก็อย่าลืมไปค้นหาดูกันได้เลยนะคะที่ช่อง OOP นะคะ Goodbye นะคะน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ที่มาถ่าย EP ร่วมกันนะคะ เอาอยากถ่ายกันนะเอาอยากถ่ายกันนะถ่ายกันไปเลย ก็นี่นะคะ จะถ่ายเพียงเท่านี้กันนะคะ ก็ Goodbye ก็ยินดีน้องๆทุกคนที่ได้มาร่วมเต้นกันด้วยนะคะ ก็พี่ชอบน้องๆมากเลยนะคะ ที่มาเต้นร่วมกันนะคะ แล้วก็ Goodbye ด้วยนะคะ บ๊ายบาย